สวัสดีเด้อจ้า วันนี้ป้าเนียนอยากกินกุ้ง กุ้งหยังนะ กุ้งทอด กุ้งทอดซอสมะขาม ป้าเนียนก็เลยเฮ็ดกิน มื้อนี้ลุงบ่อยู่ ลุงไปเฮ็ดงาน โอ้ย อากาศก็ดีขนาด ข้างนอกอากาศแบบสดใสเลย เบิ่งพุ้นนะ แดดแฮงแฮง พุ้นนะ อันนี้อากาศข้างนอกเป็นอย่างนี้เลย สดใสแดดแฮง อันนี้ต้นสับปะรด ป้าตัดเอามาปลูก อ่ะ มาเบิ่งซอสมะขามกันดีกว่า บ้านฮกฮก บ่อยากโทษหรอกอาย บ้านฮก อยู่กันหลายคน อ่ะ อันนี้มาเบิ่งอย่างนี้เด้อ อันนี้คือกุ้ง แต่จริงๆ อะ เขาใส่กุ้งแบบ กุ้งที่แบบว่ามีหาง แกะเปลือกเองแล้วเหลือหางไว้ หื้อกุ้งมีหัว แต่ส่วนมากเขาจะเอากุ้งที่มีหางไว้ แต่ทีนี้ของป้ามันบ่มี มันมีแต่กุ้งแบบนี้ ป้าก็เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดจั่งที่ป้าเป็นคนชอบเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ ตามใจเจ้าของเนาะ มันก็ตามสไตล์เฮา ป้าก็เอากุ้งอะไปชุบแป้ง ไปชุบ ผ่าหลังก่อนเด้อ ผ่าหลัง ผ่าหลังกว้างๆ ปกติเขาผ่าหลังมา ผ่ามาหน่อยเดียว เพราะว่าเขาก็เอาแค่ไส้มันออก เอาขี้มันออกบ่ นี่ป้าก็มาผ่าเพิ่ม พอผ่าเพิ่มเสร็จแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็เอาไปทอด พอไปทอดเสร็จป้าก็มาพักไว้ พักไว้เสร็จแล้วก็ <coughs> อันนี้เด้อ อันนี้แซ่บเด้ เป็นตากิน อันนี้หอมเจียว หอมเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็พริกทอด นี่ ป้าทอดเสร็จแล้วป้าก็เอามาพักไว้ แต่หอมเนี่ย เจียวจั่งใดให้มันแซ่บ ที่บอกเคล็ดลับเด้อ อันนี้เคล็ดลับเฉพาะเลย โรยแป้งลงไปหน่อยนึง พอเฮาหั่นหอมเสร็จแม่นบ่ โรยแป้งไปหน่อยนึง โรยคลุกๆ แป้งไปหน่อยนึง แป้งสาลี แป้งทอดกรอบอหย่างอย่างเงี้ย โรยไปหน่อยเดียวพอ บ่ให้มันติดกัน เสร็จแล้วก็เอาเกลือคลุกๆ ไปหน่อยให้มันมีรสชาติเค็มๆ เค็มๆ เสร็จแล้วก็ไปทอด มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะกรอบ มันจะกรอบๆ แบบนี้เลย แล้วมันก็จะหวาน หอม หอมทอดเนาะ ส่วนกระเทียม กระเทียมป้าก็หั่นเป็นแว่นๆ อย่างนี้ ถ้ากระเทียมมันเป็นชิ้นดี เฮาก็บ่ต้องใส่แป้งก็ได้ ถ้าเป็นกระเทียมเจียวที่แบบว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหั่นเป็นแว่นแบบนี้ แบบสับๆ อะ เฮาก็ต้องโรยแป้งคือกัน เอาไปทอด มันสิกรอบแล้วแซ่บ พอเสร็จแล้วป้าก็ไปเคี่ยว ไปเคี่ยวน้ำราดไว้เด้อ น้ำราดป้าก็ใส่มะขาม เอางวดนี้ดีแน่ มะขามที่เอามาจากเมืองไทยเบิดแล้ว แล้วพอดีโชคดี ไปตลาด ไปตลาดแล้วเจอมะขาม มะขามเปียกบ้านเฮา แต่เขาแพ็คอย่างดี มาจากเมืองไทยแหละ เพราะมันมีภาษาไทยเนาะ แพ็คอย่างดีเลย ป้าก็เอามาเฮ็ดน้ำซอสมันยังเหนียวเพีย น้ำซอสมันป้าก็ใส่อันนี้เด้อ ป้าก็ใส่มะขาม เนื้อกับน้ำมะขามมาคั้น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  ใส่แล้วก็นะ ใส่น้ำตาลปี๊บนำ น้ำตาลทรายนำ แล้วก็น้ำปลา ซิมเอาตามรสที่เฮาชอบเลย เฮาชอบแบบใด ซิมเอาตามรสเฮาเลย บ่ต้องไปสนใจอิหยัง ชอบหวานใส่หวาน ชอบเค็มใส่เค็ม ใส่น้ำปลาไป ถ้าใส่น้ำปลาแล้วมันยังบ่เค็ม ก็เติมเกลือลงไปหน่อยนึง พอใส่หลายมันก็สิมีกลิ่นน้ำปลาเนาะ มันสิบ่แซ่บ ก็เติมเกลือลงไปหน่อยนึง เอาตามที่เฮาชอบ เฮาชอบแบบใดเฮ็ดแบบนั้นไปเลย เอาตามใจเจ้าของเลย พอเคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวจนมันรู้สึกเหนียวๆ หน่อยๆ นะ ป้าก็แบ่งหอมเจียวกับกระเทียมเจียวลงไปคน คนตอนเคี่ยว มันจะได้มีความเหนียวๆ นืดๆ เห็นบ่ มันจะมีความเหนียวๆ นืดๆ เสร็จ ทีนี้ป้าก็เตรียมมาโรยเลยเด้อ เตรียมมาโรยเลย เรียงให้มันสวยงามก่อน อันนี้เฮ็ดกินแท้ๆ เด้ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าโชว์หรือหยังเด้ อันนี้คือเฮ็ดกินแท้ๆ นี่แหละ ป้าอยากกิน เห็นเมืองไทยเขาไปร้านอาหารเขาสั่งกุ้งทอดซอสมะขาม โอ้ย อยากกินหลาย ก็ราดมันไปเลย แม่งน้ำซอสมันหลายแฮงแซ่บเด้อ นี่ราดไปเลย แต่เสียดายกุ้งมันบ่ค่อยสวย เพราะว่ามันบ่มีหาง น้ำซอส ได้น้ำซอสแบบนี้มันก็จะเยิ้มๆ แบบนี้เลย <coughs> เสร็จแล้ว ใส่ไปเลยหอมเจียว หอมเจียวกระเทียมเจียวของเฮาโรยหน้าไป เอาที่เฮาต้องการเลย ป้าเป็นคนชอบหอมเจียวหลายๆ ป้าก็ใส่หอมเจียวหลายๆ ใส่กระเทียมไป เอาหมกๆ ไปแล้วกระเทียม เพราะยังไงก็กินเบิดอยู่แล้วกระเทียม หมกไปข้างๆ เอามาใส่ฝั่งนี้เนี่ย เสร็จแล้วพริกทอดเด้อ พริกทอดนี่ลืมขาดบ่ได้เลย คือพริกทอด พริกทอดนี่ป้าใส่กับพริก พริกใส่ปลาไหล พริกใหญ่ๆ แหละ แต่ป้าจะเอาเม็ดมันออก เอาเม็ดมันออกหมดเลย เพื่อบ่ให้มันเผ็ดหลาย นี่เลย เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยใบผักชีเด้อล่ะ ผักชีก็อึดแต่ยากหลายเด้ บ่มีหลาย มีน้อยเดียว โรยพอให้มันมีความสวยงาม อลังการงานสร้าง นี่เลย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ น้ำเยิ้มเยิ้ม นี่เลย เนื้อกุ้งก็จะประมาณนี้เลย นี่ ซี้นกุ้งก็จะเป็นอย่างนี้เลย เบิ่งเนี่ย แต่แซ่บสิตายเถอะ เนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป คลุกเข้า โอ้ย ยังแซ่บหลาย แซ่บหลาย แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวป้าไปกินข้าวก่อน มื้อนี้สายแล้วยังบ่ได้ออกสวนเลย บ๊ายบาย